โอ้บรรยากาศคนหลายเลยเนาะต้องได้จองคิวเด้อมาบ่ได้จองคิวนี่บ่ได้นั่งเด้อนะครับ
ซาชิมิจัดให้หมดละ หอยเชลล์
ปรุงปลาแดกก่อน ปลาโทโอ้โห
เอามาซิมไหม ซิมไหมแล้วเฮ็ดแบบแซ่บๆเด้อครับ โอ้แซ่บนะ
โอ้บักเพชร แซ่บ
น่ะ
อืม เดี๋ยว หาที่ลงตอนนี้ยังไม่มีหมองนั่ง
สั่งเพิ่มซูชิซูชิ
อ่าพิกโลสั่งอาหาร คนเยอะ
เยอะแยะ
งาน
ปุ้นชุดใหญ่
ขอบคุณชุดไง งัวลวก
ไก่ครึ่งโต
ไก่ครึ่งตัวปลาตัวหนึ่ง
เกี๊ยวหมูสอง
เกี๊ยวหมูสอง
น้ำดื่มตุกใหญ่หนึ่ง
อืม
เป๊ปซี่
ทุกใหญ่เลยว่ะ
เป๊ปซี่ตุกใหญ่
อืม
น้ำดื่มสอง
อืมน้ำดื่มสอง โอเคทาไปในห้อง
ตำมังหง
อืม
ฮะตำหงสี่วะ
อ๋ออันนี้ถ้วย โอเคมีถ้วยไทยถ้วยมัน มีปลาแดกอันนี้น้ำซุปเนี่ยเนาะแม่นบ่
แม่น
เออนี่เป็นน้ำซุป อันนี้ขิง
แจ่วขิง
เออปลาแดก เออลูกพี่เฮาคุณอาถาตำอยู่
ตำแจ่วขิงเนาะขาดนี้บ่ได้
เออ เออ
ใส่เยอะๆข้น
โอเค อืม
อ่าต่อไป
อ๋อ
ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกต่อไปอ่ะ ปรุงปลาแดกก่อน ปลาโถโอ้โห ใส่ปลาแดก
ใส่น้ำปลา
เออน้ำปลา
นิดนึง
โอเค
ใส่มะเขือ อ่าผงชูรสแป้งนัว
เออแป้งนัว
แป้งนัวเข้าไปเด้อ
เออใส่แป้งนัวต่อมาเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ปลาโถอ๋อ
แซ่บหลายน้ำซุปนี้
เออน้ำซุปโอเค ฮะปรุง
บ่ใส่ปลาแดกอะไร
ใส่น้ำปลาแล้วก็ปีใส่คักได้
โอเคโอ้ปรุงน้ำซุป น้ำซุปนี่ฮ้อนบ่ โอ้น้ำซุปฮ้อนเนาะโอเค
แล้วก็ข้น
โอ้อยู่เลยอยู่เลย อืม
เออ
อ๋อ โอเค
มา
เออนะอืม
แม่นละ
อืม
อันนี้เฮาก็เกี่ยมมัน เครื่องปรุงเนาะ
อ่า
วัตถุดิบ
แล้วก็ต่อคิว
อัน ต่อคิวตำ ตำบักหุ่งบุฟเฟ่
อืม
เนาะ
อืม
วัตถุดิบเฮาก็มีอันมักนาวมักนาวนี่มาแต่อัน
อืม
อ่าเมืองชัยอันเมืองอันวีระบุรีเนาะ
แม่นบ่เลย
เมืองว่างอ่างขำวีระบุรี น้ำน้อยอ้อยหนู ลามักเล่นนี่มาแต่ปักซอง
อืม อืม
ปักซองปักเสสอันจำปาสัก
มันแม่นบ่เลยมันมาจากไกลปานนั้นพุ่นติ
เนาะ แมน เป็นมักเล่นออร์แกนิก มักเพชรจินดาเนาะก็ปลูกอยู่ในลาวนี่แหละ
อืม
กระเทียมนี่ ยานว่ามาแต่เมืองจีน
<laughs> อ๋อคอยคิวตำมาเนี่ย
ทาคิวเพิ่น
เออ เออร้านนี้ต้องเอาตำเองเอา รีวิวโดย หน้าเชลโล
สบายดี มื้อนี้เนาะ มาตำบักหุ่งกินอยู่บ้านฮอม
อืม
ร้านข้าวปุ้นแจ่วขิง วัตถุดิบนี่ใส่ก่อนเนาะมักเผ็ดเนาะเผ็ดหลาย
อืม อืม โอ้โหใช่เลย
มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเนาะ
อืม
ผักเทียม
อืม
เอาน้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะ
อืม
แป้งนัวน้อยหนึ่งเนาะ
อืม
ผงอูมามิ ตำแซ่บแล้วต้องมีเสียงอันนี้
<laughs>
อ่า ขาดบ่ได้เลยตำบักหุ่งลาวต้องมีกะปิเนาะ
อ่ากะปิ
มักเล่น
อ่า โอเค
ใส่เลยตำ
ใส่เลยไม่ต้องปาดนะ อืม อืม
ปรุงรสน้อยหนึ่ง
อืม
น้ำปลา
อืม
ให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ปลาแดกสูตรพิเศษจากบ้านหอม
ปลาแดก <laughs> ปลาแดกบ้านฮอม โอเคโอ้โห
เอาน้อยหนึ่ง
เออ
แซบบ่แซบนี่ขึ้นกับปลาแดก นาวอ่ะ
แม่นนะแม่ โอ้โห
นะสุดท้าย
อืม
ใส่ หมักฮุง
อืม โอ้จังหวะเออ อืมอืมดูจากการเอาตีนจิก
<laughs> เอาเอ้ยซิมเบิงแซ่บบ่ ซิมเบิง
เอาเออซิม
เป็นอะไร จางว่ะ
<laughs>
จาง น้ำตาลแป้งนัวแสดง
โอ้ เอา
นัวมีรสชาติ
อืม
หน่อยหนึ่งเนาะ
ตาลแป้งนัวน้ำอีกเตียงหนึ่ง
ได้เอา
อืม
แป้งนัวใส่หลายๆทั้งแซ่บเออ
น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเนี่ยผู้ใส่มา จะกินน้ำตาลที่บอก
กินกินเลย
ใส่น้อยนึง
เนาะ
แซ่บรสอะไรแบบนี้
อืม
เอา
บ่ได้ใส่กะปิหรอ
ใส่เลย เอามาซิมไหม ซิมไหมแล้วเฮ็ดแบบแซ่บๆเด้อครับ โอ้แซ่บแล้ว
โอ้บักเพชร แซ่บ
น่ะ <laughs> ใช่ โดยโดย
อืม
ซีไปซีมาอีก
<laughs> เปิดร้านขายได้เลย
อืม
อ้าวใจหลาย
โอเค
เลย
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ อานาโน
เออ
ที่มาแนะนำ
เออ
การกินข้าวปุ้นแจ่วขิง
อืม
ต้นตำรับเนาะ
ก่อนอื่นนี่สิอธิบายว่าข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่มีแนวใส่แดเนาะอันนี้
อ่า อืม
แม่นเนาะข้าวปุ้น
อ่าขอบคุณ
ข้าวปุ้นบีบสดแล้วก็มีหัวไก่เนาะ
อืม อ่า
อืม มีแจ่วขิงเนาะมักเพชรต่ำของแจ่วขิง
อืม
มีผักแก้มเนาะ ผักกาดจ่องผักกะหล่ำ หอมป้อมเนาะ ผักถั่วยาวเนาะ ถั่วงอกเลย
อืม
แล้วก็เวลาเรากินแก้มนี่เรากินแก้ม นำมัน เขียบหมูเนาะ
อืม
ซีนลวก
อืม
ยอลวกเจ้า
อืม
มีอันปิ้งไก่
อืม
เนาะสูตรพิเศษกับปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะที่รสชาติเผ็ดๆจัดจ้านหน่อยหนึ่ง
อ่า ทีนี้ต้องปรุงอ่าปรุงถ้วยให้ดูหน่อย
เจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้ก็เลย ต้องมีน้ำปลาแดกสูตรพิเศษ
เออ เออ
ใส่หลายแซ่บหลาย อ่า มีน้ำฮ้อน
อ่าน้ำฮ้อนโอเค
ปรุงทำอิดเลยนี่ กันนี้ก็แล้วแต่ไผ่เนาะไผ่สิปรุง
อ่า
ของอ้ายล่ะ เอาเจ้าขิงนี่ใส่ก่อน เนาะ มักหลายร้านนี้อันพอดีแซบหนัวใส่หลายสิเพชรหลายเนาะ
อ่า
ราคา ใส่ถั่วงอก อ่า ลงไป ขาดบ่ได้เลยเจ้าขิง แม่น อัน
อ่ะนี่นี่นี่เป็น
ผงอูมามิ <laughs> ร้านนี้สิเป็นอันซาใหญ่เนาะ มีซาน้อยซาใหญ่ แป้งหนัวซาใหญ่
แปลว่าอะไรพี่ไส้เนี่ย
เม็ด
โมเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่ บาดนี้อ่าคลุกเคล้าเนาะ ให้เข้ากัน อ่า อ่าเอาข้าวปุ้นใส่
ขอบคุณใจก่อน
อ่า นี่ใส่น้ำเนาะ
อ่า
อ่า ชิ้นใส่ ยอลวกใส่ พักบาดนี้
สามสิบกีบเนี่ยอยู่ลาวเขาเรียกว่ายอลวกเนาะใช่ไหมยองัว
อ่าผักกันจ่องลวก
อ่าจองลวก
หอมป้อมนี่ต้านโควิดเด้อ อ่ากินหลายๆ เนาะ บาดนี้เอาน้ำฮ้อนใส่ อ่า อ่า
ปลาแดกใส่ยังยังไม่ใส่อ๋อ
น้ำปลาแดกเนาะ ขาดลืม อ่า ใส่ลายกับแซบลาย เค็มหลายเนาะ อ้าว เรียบร้อย
โอเค เอานั่งกินได้เลย
อืม
อืม มันเค็มเค็มนัวน่ะนึกออกไหมมันรสชาติมันแบบว่าเค็มนัวๆค่อนข้างอร่อยนะแล้วก็กินกับเนี่ย ตำบักหุ่งเนี่ย ใส่ผักมันอ่ะใส่ให้แน่ อืม
กล้องให้ทำภาพพิมพ์ขนาดนี้
มันไม่ได้อยู่แล้วหนามแบบขั้นจ่อปุ๊บหนามแบบ สั่นเลยนะเห็นได้แบบไม่เป็นว่าแบบ close up shot มันแบบเห็นแต่ปากเลยนะ เลนส์มันไม่ได้ไง
หัวขาดไง
อืมสอนหัวขาดนี่ก็หัวขาดตลอดเวลาพี่เจโร่ดิขาดเข้าตา <laughs> เอออร่อยอร่อยเขาทานเส้น
เสียบ
อืม
แซ่บ
เออรสชาติอร่อยนะ
เทสดู
อืมมันเนี่ยเนี่ยกำลังปรุงกำลังปรุงช่วยตัวเองกำลังปรุงเดี๋ยวใส่ ข้าวปุ้นน้ำ โอ้ยสมแล้วที่รอคอยนานรอคอยที่นั่งอย่างนานอันนี้หัว
ปิ้งไก่คือว่านัวเป็นพิเศษเลยมันเนี่ย เนาะ
อืม
อากาศอยู่เลย
อืม
จะเลียมือหน่อย
นัวเป็นบางมือป่ะ
พอมื้อนี้จัดจาน จัดจานเป็นพิเศษ
ทาหลายทาเจียวหลาย
โอเคอ่าใส่มาใส่มาใส่มาเลย อืม จากไส้ปลาแดกอีกนะรู้สึกว่ามัน นัวขึ้นเลิกปลาแดก เออต้องเอาขิงใส่อีก
ทิศนี้ปลาแดกเพิ่นอยากหวานหน่อยนึง
ปลาแดก นะ
พอดีอ่า
ต้องใส่ขิงอีกนิดนึง
แพสเตอร์นี่มาทุกทิศ
โอ
ทิศตะกี้อยาก้เค็มแห้ง
งานนะ
<laughs> กินกูทิศบอก
ฮะ มามาอื้อหือดูไอเชโลกินแบบแซ่บนัวมาก เอาละเอาละพอละพอละเดี๋ยวตักเอา นี่ใส่ขิงเยอะๆขิงกับพริกสดใช่ไหมพี่เขาเขาตำมันจะมีแค่ขิงกับพริกสดเขาไม่ได้ใส่เกลือใช่ไหม
อืม ไม่ใส่
เวลาตำตำแต่พริกกับขิงเฉยๆใช่ไหมอืม
ไม่ใส่ อ่า
สินะโอ้โหหูบเอาหูบเอา เอา สงสัยเขาลืมป่าเขาได้เนี่ย
น้องลืม
นี่ครับอืม คุณอือหือ มันออกเค็มๆนะอร่อย แซ่บ
ไง
อืม
ซาชิมิจัดให้หมดละ
อืม
หอยเชลล์
ยอด อ่ะ
อาโบริแซลมอน
อ๋อโอเคได้ปลามาหนึ่งตัว
อันนี้เป็นปลาปิ้งครับ มันปลานิ่นด้วยปลาปิ้ง
อืมปลาปิ้ง เหยียบยังไงโอเค อันนี้เขากินยังไงกินกับก็ แกะใส่อัน
จ้วงเลย
ใส่ไอ
แกะมา
แกะใส่กับอ่า ในถ้วยเป็นกินกับข้าวปุ้นเนาะ อาจารย์คำสิง
ตาละ
present หน่อย
อ่า เขาก็จะเอาเนื้อมันเนื้อเนื้อปลามาใส่ถ้วย
อืม อ่า
ข้าวปุ้นแจ่วขิงเรานี่แหละ
อ่านี่ครับอันนี้ปลาเรามาช้าวันนี้ เคก็คือมันก็เป็น
เพิ่มความแซ่บ
ถ้าถ้าถ้าเป็นไทยเนี่ยเขาจะกินแบบเป็นข้าวปุ้นน้ำน้ำป่นเนาะเออแล้วก็มีปลาเออแต่อันเนี้ย
ฮ้อนๆเลย พันพันมันละ
คนๆแบบนี้
ในข้าวปุ้นป่นอืมแต่อันนี้เอาปลาใส่แบบเป็นเหมือน
กินกับเมี่ยง
ปลานิ่นใส่เป็นปนปลาเลยอืม
ปลาข้าวเหนียวจ้ำ
อืม โอ้ฮอน โอเคโอ้น่ากิน อืมอย่างนี้เลย รอบสอง
รอบสองครับเบิ้ลครับ
รอบสองแล้วนะฮะปรุงรอบสองแล้ว อืม เอออร่อยอร่อย น่ากิน อืม อืม นี่ อ่าอิ่มแล้วก็เดินทางต่อกลับนะฮะ <laughs> โอ้แต่ร้านดีเนาะติดริมโขงเนาะบรรยากาศดีแบบนั่งกินข้าวปุ้นริมแม่น้ำโขงเนาะ นะพี่เนาะกินข้าวปุ้นริมแม่น้ำโขงนี่แบบเป็นอะไรที่แบบ
แมน
ฟิน
บรรยากาศ
ร้อยขามกลับบ้านได้บ่นี่ โอเค